ลงน้ำลงน้ำจับดีๆจับดีๆจับดีๆระวังไหลระวังไหลค่อยๆค่อยๆระวังหัวน้ำชุบเออลงน้ำบ่ได้แพ้น้ำอันเดอร์หมื่นเนอะ
lightkira channel สวีดัสสวัสดีทุกคนครับ คุณอยู่กับผมพี่ลุงหนึ่ง lightkira channel ครับ วันนี้เรามาอยู่กับเกม ที่เราจะได้เล่นเป็นสุภาพบุรุษสุดหล่อสองคนที่เราต้องพาคนป่วยไปส่งถึงที่หมาย แล้วที่ยากคือทั้งสองคนนั้นเราคุมแค่คนเดียว เอาละแยกประสาทหน้าหลังละบัดนี้
บ่ต้องห่วงครับเฮาสินำไปส่งหาหมอ ครับฝากรบกวนเลยนะครับอนาล็อกซ้ายคือคุมคนหน้าอนาล็อกขวาคือคุมคนหลังโอเค แอล สอง คือเดินถอยหลัง อาร์ สอง คือแลนไปทางหน้าโอเค จับดีๆครับ ไปแลนผู้ป่วยเราต้องรีบไปส่งนะทำใจดีๆไว้ครับกันไปก่อนนะครับเออเดี๋ยวถอดมือหมอแล้วเดี๋ยวก็หายครับผมไม่ต้องห่วงเลย หายดีกู มารอบนี้เดินระวังระวังค่อยๆเลี้ยวก่อน <laughs> เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายซ้ายซ้ายเนี่ยซ้ายซ้ายอ่าแล้วก็ค่อยๆแลนนะแลนแบบจ็อกกิ้งนะค่อยๆไปเจาะๆนะอืมเดี๋ยวเดี๋ยวเลี้ยวขวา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 เออบ่แม่นซ้ายเออมันปรับมุมกล้องแบบนี้มันก็ดูยากกันเลยเออขึ้นบนหรือลงล่าง บนก็น่าขึ้นนะบนขึ้นหรือเปล่านะแม่กังเทิงปะเนาะมองยากๆกล้องไม่ตามมาโอเคบอแมนทั้งใต้ทั้งใต้ <laughs> ทำใจดีๆไว้เด้อครับเด้อค่อยๆไปเอ้ยจับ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 เดี๋ยวตกเดี๋ยวตกอ่าลงไหนลงนี่บ่แมนบ่พี่ซีแม่แล้วล่ะอ่าบ่ต้องห่วงครับเขาผ่านมาแล้วครับเนินหนึ่งครับถ้าได้ฮอดเขาเลย <laughs> เดี๋ยวก็ฮอดเดี๋ยวก็ฮอดปึ๊บปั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 ๊บอัพค่อยๆขึ้นมับอ้าวกล้องบ่ตามทั้งพี่บ่อ่าแล้วก็ให้ตัวหลังขึ้นมานี่ไงเฮ้ยเป๊ะจัดๆเลยอ่าค่อยๆค่อยๆเออเออติดติดติดหินเอ่อน่าจะทางขวานี้นะไม่มีหญ้าผิวไหวอยู่มับอืมถ้าเราคือบ่เอาเสือกมัดเอวอันคนไข้ไว้ก่อนจะได้บ่ตกปีอันนี้เลี้ยวจักนิดจักหน่อยก็ปีนปุ๊บด้วยนี่สิหัวใส่วะเนาะมาขึ้นมาเฮ้ยทางตรงแบบนี้ก็วิ่งสิครับอ่ะแลนแล้วครับแลนแลนแลนทำใจดีไว้ครับโอ้ยของมือห้อยตองแตงแล้วอันผู้ป่วยครับเก็บแขนเขานะครับระวังค่อยๆเลี้ยวซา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 ค่อยๆนะค่อยๆไปฮึบแล้วทางไหนเนี่ยเออเอ๋อย่าบอกนะไอเนินตรงนี้เนี่ยแม่ละละกล้องน้ำพันนี่ค่อยๆค่อยๆไอ้หนุ่มข้างหลังตามมาครับพี่ไปเลยพี่นำเลยเดี๋ยวผมตามด่าพี่เองเออทางใดบ่นี่ขึ้นทางเทิงบ่หรือว่าลงนี่เฮ้ยมีน้ำไม่น่าใช่นี่ตรงนี้เฮ้ยตกตกตกคนไข่ยังไข่ระวังครับระวังระวังเฮ้ยเจ้าก็นอนดีๆนะเพราะไงเจ้ากระไดมันเอียงตั้งใดตัวนี้เดี๋ยวถอยถอยแน่ถอยแน่ถอยแน่เอองานขึ้นบ่ได้ถอยแน่บักละอ่า เอาละมาค่อยๆไป <laughs> โอ้ยคนไข้ หัวศีรษะแล้วใจเย็นๆ เจ้าก็ได้เฮ้ยออกนอกแมปเอ้าต้องลงน้ำเหรอชิบหายแล้วไงเลอะแล้วลงแบบนี้เนี่ยนะคนไข้จะไม่ตกหรอครับค่อยๆค่อยๆลงน้ำลงน้ำจับดีๆจับดีๆจับดีๆไปไงจับดีๆระวังไหลระวังไหลค่อยๆค่อยๆระวังหัวน้ำชุบเออลงน้ำบ่ได้แพ้น้ำอันเดอร์หมื่นเออ เอ้าไม่ใช่ลงน้ำหรอกเหรอเออหัวจมน้ำโอ้รอบเขาหูดังบ่นี่ ถ้าเดินไปทางไหนทางนี้เหรอ ใช่ไหม ทางนี้เปล่า ไม่ใช่ถ้าว่าขึ้นข้างบนนั่นเหรอ เฮ้ย ใช่เหรออย่าบอกนะว่าไอ้ล้อขอบน้ำไปใช่ไหมกล้องไม่ตามอะครับไม่มันบอกนอกนอกนอกเขตนั่นก็นี่ค่อยๆค่อยๆออกก่อนเฮ้ยตกตกตก เอานี่นี่นี่เดินนี่เดินนี่โอ้โห เฮ้ยไอ้หนุ่มระวังเฮ้ยลงมาเบาๆดิว่าไอ้หนุ่มไปยังไงไปให้ตกน้ำ <laughs> ไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มเดินขึ้นมาอ่าแล้วหาเส้นทางข้างหน้าเมื่อเราผ่านไปแล้วเราจะทำขึ้นจังไหนล่ะครับ เออขึ้นตรงไหนได้หญ้าข้างหน้าหรือเปล่าเออตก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  ค่อยๆค่อยๆค่อยๆครับค่อยๆนะขึ้นนี่หรือเปล่า หรือว่าไปต่อน่าจะไปต่อนะโอเคโอเค เย้ยบักลาจะตก อ่าเราผ่านบ่อน้ำเฮ้ย checkpoint ว่ะ เฮ้ย จุด checkpoint ข้างหน้าเฮ้ยดีดีดีมีจุด checkpoint อยู่นึกว่าจะไม่มีสบายละแลนเลยครับผมไป ซิ่งซิ่งทำใจดีไว้ครับเดี๋ยวก็ฮอด มาฮอดมือนี้ก็ฮอดมือหน้า ไป วิ่งวิ่งเฮ้ยเปลี่ยนมุมกล้อง ไปต่อ ใช่ทางนี้ไหม ใช่หรือเปล่าเราขึ้นข้างบน เอ๊ะโอเคใช่อยู่ ไปเข้าล่องเขา อีกนานแค่ไหนจะถึงมือหมอ เอาเอาค่อยๆค่อยๆเฮ้ยสะบัดตามเออสะบัดตามด้วยซิกแซกด้วย มา ฝีมือขนาด ฮึบฮึบออกซ้ายหน่อยครับซ้ายหน่อยวิ่งเหยาะๆไปไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มสะบัดตามโอเค แล้วมันมองไม่เห็นทางเท่าไหร่เนี่ยเราเร็วไปหรือเปล่าทางมันตามบ่ทันได้ดิ เฮ้ย checkpoint ที่สองเลยปะล่ะ อืม ยังยังไม่ถึง ถึงหมู่บ้านแล้วใช่ปะ แมนบ่น่ะ ไม่น่าใช่โอ้โหโอ้โหเนินเออ เฮ้ยรีบรีบต้องวิ่งต้องวิ่งกล้องไม่ไปเร็วโอ้โหจะหยุดหยุดดูสักหน่อยไม่ได้ชิบหายกล้องเอ้ยกล้องใจเย็นตกตก คนไข้จะตก โอ้ยโอ้ยโอ้ยกล้องตามกล้องตาม ตกแน่นอนคนไข้อุ้ยรอดว่ะเฮ้ยรอดเฉยสุดยอดคนไข้ทำหน้าที่ได้ดีมากครับ โอเคซิกแซกหินไป เอ่อซิกแซก เอ่อหินมาโอเค ไอ้หนุ่มสะบัดตามโอเคโอเคสะบัดตามนะ โอเคนะ เออไปทางไหนซ้ายนี่เหรอ ซ้ายเดินอ่าโอ้ย จินตนาการเออชิบหายข้างหน้าผาแน่ๆเลย ขวานี่หรือเปล่านี่ไงลงตามหินนี่ไหม น่าจะใช่นะ ปึ๊บไอ้หนุ่มค่อยเดินสะบัดตามมานะ ปึ๊บอ่า เฮ้ย พื้นต่างระดับระวังด้วยนะครับพื้นต่างระดับนะครับ ค่อยๆครับข้างหลัง ค่อยๆนะระวังเออ สะบัดมาสะบัดมา ลงลงลงเฮ้ย ได้อยู่ ไปไหนต่อ ลงคือนี่นะ อ่าเฮ้ย checkpoint สองรวดเร็วเริ่มมีพัฒนาการ มันมีทั้งหมดกี่เช็คเนี่ยน่าจะประมาณสิบกว่า checkpoint ปื๊ดมันมีคนเล่นจบไหมฮะเนี่ย ผมว่าผมได้เซาก่อนว่าผมย้อนจีหัวร้อนเลยถ้ามาล่วงตอนนี้นี่คือบ่แฟร์เลยนะจะได้หัวร้อนถ้าแกตกนี่แหละค่อยๆค่อยๆงางไปเรื่อยๆเพื่อไงเจ้าก็เก่งขาไปเด้อผมเก่งนิ้วตอนนี้ใช้จอยเนี่ย ทางสะดวก วิ่งเลยละกันไป ลุยเลยครับ เดี๋ยวก็ถึงครับซิ่งเลยเออมันเป็นมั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 นใช่ไหม มันคือบ่อที่ไปได้ใช่ไหม เออ ผมมองไม่เห็นอะไรเลยนอกจากเป็นหลุม แก ไปทางไหนเนี่ย ทางนี้เหรอ ทางนี้เหรอโอเคมาตรงกล้อง เออเอาล่วงพอดีแล้วเออเอาใครล่วงไอ้หนุ่ม <laughs> ล่วงคนไข้ไม่ใช่ เออพี่งางบ่เบิงผมเลยข้างหลังมันไม่มองยืน โอเคแล้วก็ checkpoint ตรงนี้เว้ยผิดทางผิดทางทางนี้ทางนี้ทางนี้ เอาผิดทางอีกแล้วโอ้ยทางพี่ทางพี่ ฮึบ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  โอ้ ลงตรงนี้เหรอใช่ไหมลงตรงนี้ใช่ไหม ขึ้นข้างบนนี่นะ ตรงนี้นะ ต้องลงข้างล่างนี้ไหมอ่ะ ลงข้างล่างหรือเปล่าหรือไปต่อถ้ากล้องไปต่อผมก็ไปต่ออะ จนกว่ากล้องจะไปตามผมไป โอเคไม่ตามแล้ว <laughs> ออกซ้ายเลยซ้ายเลย เอาละแล้วนี่แหละครับตามเนินข้างหลังนี่แหละ ไปเฮ้า ตึกตับระวังตกระวังตก ระวังหมื่นนะ เฮ้ยมันเอาอีกแล้วกล้องมันเอาอีกแล้วมันรีบอีกแล้วจะรีบไปไหนเอาวิ่งก็วิ่งวะ นี่ไงเร็วกว่ากล้องแล้วไง ฮ่าฮ่าเออเร็วค่อยเร็วค่อยเร็ว เออวิ่งตรงๆวิ่งตรงๆเอาผิดทางเหรอถูกแล้วถูกแล้วโอเคเอาหัวสักกลับมาไงเออเอาไงบ่เบรกกับบ่บอกเอาบ่เบรกกับบ่บอกคืออะไรวะเบรกกับบ่บอกซะเด้ ต้องวิ่งสินะเกาะไว้ครับผู้ป่วยสะบัดแน่นอนข้างหน้าดิ เย้ย นั่นละเรียบร้อยกูว่าละตัว ผมวิ่งเลยได้ไหม ผมไปเลยได้ไหมวู้
เออล่วงกันหมดเอาไปให้หมดเออไปเจ้าสู
เอาละเดี๋ยวเฮาสิตั้งหลักเต็มตัวแลนเด้อบัดนี้เด้อน้ำเจมาเด้อไปเลยเจแลนมาไปแลนหันไปเลยเจมาต้องห่วงข้างหลัง มับมาต้องห่วงไหนไหนล่ะ เอา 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 ขึ้นเดินเอา เออ เออ เออเลี้ยวเบาๆเจ้าก็เกาะว่าอยู่เนาะเอาละเตรียมตัวนะครับมองนี้เฮาสิหันไปพร้อมกันเฮากันแลเลยไอ้หนุ่มวิ่งเลย วิ่งลุย เฮ้ยลุงลุงเจ้าอย่าปีนอย่าปีนไม่ปีนอยู่ซื่อๆอย่าปีนทั้งซี่มาเอานอนอยู่ซื่อๆเจ้า วันนี้อาจจะมี checkpoint ก็ได้นะ จริงไหม เอาละขอโอกาสครั้งนี้ผมขอโอกาสครั้งนี้ให้ผมได้ถึง checkpoint สักทีเถอะนะ ถึง checkpoint ที ถึงหรือยังเฮ้ยอย่างนั้นก็หลุดตรงนั้นมาแล้วว่ะเฮ้ยยังยังกล้องยังวิ่งอยู่กล้องมันยังวิ่งตามเร็วๆอยู่ เรา เราต้องค่อยๆไปนะค่อยๆนะ เออหินครับหินครับเฮ้ยกล้องมากล้องมากล้องมาไอ้หนุ่มระวังหลัง ชิบหายแล้วไปทางนี้ไปทางนี้ โอ้โหซิกแซกซะด้วยไอ้ตายทีน่ะโอ้ย ถึง checkpoint หรือยังเนี่ย ยังไม่ถึงเหรอ นึกว่าถึงแล้วเฮ้ยตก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 เฮ้ยยืนอยู่ยืนอยู่ เอาเด้งกลับขึ้นเตียงเฮ้ยเดี๋ยวงี้ได้ไหมเนี่ย โอ้ยเออ เออ ไม่รอดเอ้ยขาอ่อนอีกแล้ว เอ้ย โอ้ยโอ้ยก้าวผิดนิดเดียวโอ้ยหนุ่ม เอาจะลงเฮงหยังเลยดิ
เกิดรับความขอบคุณจาก lightkira channel โอกาสนี้ด้วยครับ ขอตัวลาค่ะเริ่มกินไก่ทอดเตรียมทอดไก่กิน สวีไดสวัสดีคุณครับ ใช่ครับ
หัวร้อนครับ